เช้าวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเช้าวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคุณผู้ชมครับ สถานการณ์น้ำท่วมถนน เส้นจากอำเภอราษีไศลไปยังบ้านหนองอึ่งนะครับคุณคุณผู้ชมครับ สถานการณ์น้ำตอนนี้ยังคงท่วมอยู่นะครับแล้วก็ไหลแรงนะครับถึงแม้ว่า น้ำจะลดลงบ้างแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่า ก็ยัง ไม่สามารถที่จะใช้รถยนต์ข้ามได้นะครับคุณผู้ชมครับ ประชาชนนะครับจะต้อง ใช้เรือในการข้ามฟากเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับนั่นแหละครับ ผมเดินมาบริเวณนี้นะครับพาทุกท่านมาดู สถานการณ์น้ำนะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง ไหลแรงมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ สังเกตดูนะครับการไหล แรงของน้ำดูครับนี่ครับคุณผู้ชมโอ้โห ไหลแรงจริงๆครับคุณผู้ชมครับ น้ำไหลแรงแล้วก็เป็นคลื่นนะครับน่ากลัวมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห น่ากลัวจริงๆครับคุณผู้ชมดูครับ อือหือ เสียงดังจากจากได้ครับพี่น้องครับโอ้โห โอ้ไหลแรงแล้วก็น่ายังน่ากลัวอยู่นะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์น้ำจะลดลงบ้างแล้วนะครับ คุณผู้ชมดูตรงเสาไฟนะครับมันจะมี อ่าเปียกๆอยู่นะครับนั่นก็คือระดับน้ำที่ลดลงนะครับวันนี้ อ่าเดาๆดูน่าจะประมาณสัก สี่หรือห้าเซนติเมตรได้นะครับที่น้ำลดลงในวันนี้นะครับคุณผู้ชม นี่แหละครับพี่น้องครับก็คือสถานการณ์น้ำท่วมถนนเส้นราษีไศลหนองอึงนะครับคุณผู้ชมครับหรือว่าเส้นสองศูนย์แปดสามนะครับคุณผู้ชมครับ สถานการณ์ในวันนี้นะครับวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคุณผู้ชมครับ ระดับน้ำลดลงบ้างแล้วแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะ เดินทางโดยรถยนต์ได้นะครับการเดินทางข้ามฝั่งจากราษีไศลมาบ้านหนองอึ่งหรือว่าจากบ้านหนองอึ่งไป ราษีไศลจะต้องใช้ทางเรือเท่านั้นนะครับที่เจ้าหน้าที่จัดหาไว้ให้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ